การสร้างลิงก์ Affiliate การสร้างลิงก์ Affiliate หลายๆ คนก็สงสัยค่ะว่าครูคะมันสามารถสร้างลิงก์แล้วไปโพสต์ในที่อื่นได้ด้วยเหรอคะ ได้ค่ะพี่ๆ วันนี้ใครบ้างที่มีเพื่อนๆนะคะเขาสมมติอย่างยกตัวอย่างยาสีฟันของครูแล้วกันเนาะวันนี้ค่ะครูยุ้ยอยากให้เพื่อนๆครูยุ้ยค่ะใช้ยาสีฟันค่ะ และครูยุ้ยก็จะส่งลิงก์ไปให้กับเขานั่นเองค่ะ ทุกๆ ครั้งเวลาที่เราแชร์ลิงก์นะมันจะมีหลายแชร์มากๆเลย แต่เดี๋ยววันนี้ครูยุ้ยจะมาสอนค่ะว่า เราจะสร้างลิงก์ Affiliate ค่ะ ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาจิ้มสินค้าเราในคลิปวิดีโอในตะกร้าของเรายังไงนะ ไปดูกันค่ะ
วิธีการแชร์ลิงก์ Affiliate ไปให้กับเพื่อนๆนะคะ มันจะมีอยู่ 2 วิธีเนาะ วิธีแรกก็คือเราไปเห็นตะกร้าถูกไหมคะ ไปเห็นตะกร้าแล้วสินค้าเนี้ยมันน่าสนใจเราก็เลยแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ สมมติถ้าเพื่อนซื้อเนี่ยเราก็จะได้รับค่านายหน้าตาม rate ของการ์ดของตะกร้านั้นถูกไหมคะ กับวิธีที่ 2 ก็คือเวลาที่พี่ค่ะเอาสินค้ามาไว้ที่หน้า showcase แล้วนะ ก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์ไปให้กับพี่ๆได้ค่ะ โดยวิธีการก็คือมาที่ตะกร้าของเราเนี่ยแหละค่ะนะแล้วก็กดเข้าไปค่ะ อย่างยกตัวอย่างของครูยุ้ยนะ ต้องการที่จะแชร์ตัวสบู่แล้วกันเนาะเป็นสบู่กับยาสีฟันนะอ่ะครูยุ้ยขออนุญาตแชร์เป็นยาสีฟันค่ะ จิ้มเข้าไป ยาสีฟันเป็นยาสีฟันสมุนไพรค่ะนะใช้ในการทำให้นู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆเขาก็จะเข้ามาดูในอันนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราต้องการที่จะแชร์อันนี้ไปให้กับเพื่อนๆ วิธีการก็คือมาที่แชร์ด้านบนค่ะ ถ้าเกิดว่าตะกร้านี้เปิดรับให้นายหน้ารับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราแชร์ลิงก์ไปให้กับเพื่อนๆ แล้วถ้าเพื่อนๆซื้อค่ะ เรามีสิทธิ์ได้รับค่าคอมมิชชั่นตามที่เขาประกาศแบบนี้เลย แต่ถ้าพี่กดแชร์ไปแล้วไม่ขึ้นการ์ดเล็กๆ แบบนี้มาให้ แสดงว่าตะกร้านั้นเราไม่ได้รับค่าคอมนะคะ สังเกตดูดีๆค่ะ ตะกร้าถ้าเกิดเราแชร์มาแล้วขึ้นการ์ดเล็กๆ แบบนี้เราได้รับค่าคอม แต่ถ้าไม่ขึ้นการ์ดเล็กๆ แบบนี้ค่ะ เราไม่ได้รับค่าคอมอ่ะของครูยุ้ยนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าของครูยุ้ยเองค่ะ ก็ขึ้นการ์ดแบบนี้ค่ะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 10%นั่นเองค่ะสำหรับยาสีฟันนะคะ 1 หลอดค่ะ ก็รับไปเลยเท่านี้นะ วิธีการแชร์ค่ะ แชร์ได้ 2 แบบ แชร์ใน inbox ของตตนะคะ แชร์ไปให้กับเพื่อนๆในตตได้เลยนะ แล้วก็กดแบบนี้ได้เลยนะคะพี่ๆ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือคัดลอกนะ คัดลอกลิงก์ค่ะ แชร์ไปยังแอปนะ ข้างนอกนะ ก็นี่เลยค่ะ กดคัดลอกตรงนี้ค่ะ หรือพี่อาจจะเลือกแชร์โดยตรงเลยก็ได้นะ อันนี้เป็นวิธีการแชร์ค่ะอ่ะ อย่างยกตัวอย่าง แชร์ไปให้กับคนนี้ค่ะ กดส่งตึ๊บ เพียงเท่านี้ค่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยก็จะกดมาดูพอเพื่อนกดมาดูปุ๊บนี่ค่ะนะพอเราแชร์ไปเสร็จปุ๊บมันจะเป็นราคาประมาณนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะและเดี๋ยวเพื่อนนะเขาก็จะกดมาพอกดมาปุ๊บ ก็จะมาโชว์ในหน้านี้ค่ะเขาก็จะกดซื้อ นะจุดซื้อเลยส่งฟรีนะคะพอเพื่อนซื้อปุ๊บพี่ก็จะได้รับค่าคอมเท่านี้ค่ะอันนี้แหละก็เป็นการแชร์ลิงก์ Affiliate ในตะกร้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ค่ะไม่จำเป็นจะเป็นเจ้าของตะกร้าค่ะ ก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนจิ้มซื้อสินค้าค่ะ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะทำตามขั้นตอนนี้ได้รับค่าคอมแน่นอนค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูยุ้ยด้วยนะคะ